นางมาที่นี่งั้นหรือ นี่ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นเลิกลักปวดขี้เหรอ ขี้พอมึงสิ ไม่ไม่มีอะไร แม่งเอ้ยนางจะมาทำอะไรแผนของข้าอีกแล้วงั้นเหรอตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต่อสู้กับนางอย่างเต็มกำลังซะด้วย ข้าจะนำเกียร์มืดเหล่านี้กลับไปที่ทะเลแห่งความมืดก่อนทำไมท่านต้องรีบขนาดนั้นเลยล่ะพรุ่งนี้ทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะ ไม่ต้องกังวลข้าจะกลับมาพรุ่งนี้อีกที หากเจ้ายังอยู่แล้วก็นะ โอ้หมายความว่าไงอ่ะ อะไรของมันวะปล่อยงงแล้วก็จากไปต้มเสือกทำงานนะเนี่ย แจ้งเตือนสูงสุดผู้บุกรุกเหรออะไรกันอีกล่ะเนี่ย อ่ะอ้าวนั่นอะไรน่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ขบวนใหญ่ขนาดนี้เขาทดลองอะไรกันหรือเปล่า ทหารเหล็กทั้งหมดกำลังมุ่งหน้าสู่เมืองหลวง เอ๋นี่เราวอมมาตรงศูนย์กลางของอาณาจักรเลยเหรอที่นี่คือที่ที่รัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์และกองทัพทหารเหล็กมีมากที่สุดเลยนี่นา นี่นี่มันเหมือนกับเดินเข้าไปหากับดักเลยใช่ไหมเนี่ยรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่อลิซาเบธก็อยู่ที่นี่ด้วยนะใช่แล้ววกเวกโวยวายไปได้ นี่เกิดอะไรขึ้นเหล่าทหารเหล็กทั้งหมดอาจจะเชื่อมต่อพร้อมกันหมดเนี่ยเนาะไพเทรียสแอบเข้ามาดัดแปลงกุญแจเวทมนต์ของข้านึกไง ทหารเหล็กบี้แบนกลายเป็นฝาท่อระบายน้ำไปแล้ว หรือบางทีนี่อาจจะเป็นการฝึกซ้อมฉุกเฉินแต่ทางเมืองหลวงก็ไม่ได้ออกประกาศอะไรใดเลยนี่นอรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์บอกครั้งก่อนว่าจะมีการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่เร็วๆนี้หรือนี่จะเป็นการซ้อมการแสดงใช่ไหมเนี่ย เออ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  แม้แต่เกียร์มืดที่ข้าฝังไว้ในตัวของพลเมืองทุกคนทำไมไพเทสคนนั้นถึงทำเช่นนี้ได้กันล่ะน้องสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่อะไรขึ้นมากันน่ะ ควบคุมการเชื่อมต่อ คิดว่าข้าจะยอมหรือไง ยายหนูน่ารำคาญข้าจะไม่ค่อยเล่นกับเจ้าอย่างช้าๆอีกต่อไปแล้วเพื่อที่จะกำจัดอันตรายที่เจ้าทำขึ้นมานี่รัฐมนตรีผู้นี้จะเปิดใช้งานอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ว่ามันอาจจะทำลายอาณาจักรอริสโตเติลไปครึ่งหนึ่งเลยก็ตาม <laughs> อะไรกันเขาทำได้อย่างไรหากไม่มีอุปกรณ์แปลงพลังงานแบบครบครันของข้าที่ข้าปรับปรุงอัตราการแปลงพลังงานเขาแก้ปัญหาของสูตรได้ ทหารยักษ์ของราชาดีกันวอร์มิช เข้าใจแล้วข้าพบผู้ช่วยของมันแล้วที่แท้ก็มาจากกิลด์สมาคมนักดาบที่สงสัยก็คือพวกเขาจัดการเคลียร์เกียร์มืดทั้งหมดได้อย่างไรในทันทีเป็นไปได้ไหมว่าปรมาจารย์ดาบชิชิซอกัสก็มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องด้วยนี่มันไร้สาระเกินไปแล้ว ว้าวในที่สุดฉันก็ได้เห็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดที่ประสานทั้งเวทมนต์และเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เข้าด้วยกันนี่คือหุ่นยนต์สุดยอดพลัง ข้ารู้ว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อมาชมสิ่งนี้ดังนั้นข้าจึงปล่อยให้มันออกมาโดยตั้งใจเจ้าดูพอหรือยังเจ้าดูพอแล้วข้าจะได้จัดการต่อสักที รอประเดี๋ยวไม่ต้องถึงมือพวกท่านทั้งสองหรอกปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเองครั้งนี้ข้าจะล้างอายในสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่ทำให้ข้าหน้าแตกให้ดู ยี่ห้ามาเลยไอ้เจ้าหุ่นกระป๋อง เงือเป็นปลาหมึกหมดสภาพเลยตู ทำไมเหตุการณ์นี้ข้าถึงรู้สึกคุ้นๆเหมือนว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเอออัลฟา <laughs> โดยพรของเทพธิดาสายฟ้าที่สามารถให้พลังงานอย่างไร้ขีดจำกัดที่แปลเป็นพลังเวทในตอนนี้ทหารยักษ์แห่งเมืองหลวงของข้าผู้นี้อย่างน้อยๆก็อยู่ในระดับจักรพรรดิปีศาจสี่ดาวมันเพียงพอที่จะจอดทั่วทั้งทวีปผู้กล้าไม่ว่าปรมาจารย์ดาบจะมาเองเขาก็ทำได้แค่ทิ้งรอยขีดข่วนไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น <laughs> ไปนกนรกไส้หมดในบทของข้าผู้นี้ อีอ๋อไม่นะ เงอขี้แตกแน่เลยแบบนี้ขี้แตกแน่ โอ้ เอ๋ โอ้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  โอ้ เขาคือรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์ที่สร้างปัญหาให้อาณาจักรของเจ้าใช่ไหม ใช่ใช่ เฮ้ยเทียสข้าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าเจ้าจะหาผู้ที่มีพลังเช่นนี้เจ้า พวกเราจับเขาได้แล้วใช่ไหมสุดยอดไปเลย เจ้ามีอะไรจะถามเขาอีกไหม ถ้าไม่มีข้าจะได้จัดการให้จบๆไปสักที ไม่มี ข้าไม่มีอะไรจะพูดกับไอ้สารเลวพันนี้หรอกจัดการมันได้เลย <laughs> เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเจ้าจะชนะได้ด้วยการฆ่าข้านะบอกได้เลยว่าพลังที่แท้จริงของข้ามาต่อจากนี้ตั้งหาก อะฮะ ตามที่คาดไว้จริงๆตราบใดที่เธอลงมือปัญหาทั้งหมดก็จบโดยเร็ว เทพสูงสุดไม่จำเป็นต้องพิสูจน์พลังอำนาจของพระองค์ ปัญหาแค่นี้ไม่ใช่สิ่งที่จะดึงพลังของมิติมาใช้ สองคนนี้พวกเขาคือราชินีปีศาจกับผู้กล้าในตำนานที่ปรากฏในความทรงจำของนายท่านไม่ใช่เหรอ สิ่งที่ข้าตระหนักถูกต้องหรือไม่ เอออืม ตามนั้นเลย ฉันไม่เข้าใจเสมอเลยว่าเธอกำลังพูดเรื่องอะไร อย่างไรก็ตามราชินีปีศาจเอ้ยไม่ใช่แฟนของฉันพูดถูกเสมอนั่นแหละ พวกเขามาที่นี่ทำไม ข้าจำได้ว่าข้ากำลังต่อสู้กับรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์อยู่ไม่ใช่เหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ <laughs> เอาเถอะข้าผู้กล้าในตำนานก่อน แล้วค่อยจับราชินีปีศาจกลับไปให้นายท่าน นายท่านจะต้องดีใจมากแน่แน่ ปรากฏว่าความรู้สึกที่คุ้นเคยมาจากที่บ้านเจ้านี่เอง ตายซะ ทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง กลับมา หืมความรู้สึกที่คุ้นเคยเธอหมายถึงอะไรเหรอ เปล่าไม่มีอะไรหรอก ข้าจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่าสุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกจัดการโดยเจ้า แต่เนื่องจากนี่คือวิธีแสดงความรักของเจ้า เอาเป็นว่าข้าจะขอสนุกไปกับมันด้วยก็แล้วกันนะ จะ จบแล้วเหรอ ใช่ มันจบแล้วเหรอนะ เออเออกลับกันเถอะส่วนที่เหลือเดี๋ยวให้พวกเขาจัดการกันเองนั่นแหละ นี่นี่เด้อผิงชมข้าหน่อยสิ อืมเธอทำได้ดีมากอลิซาเบธวันนี้ก็ยังสุดยอดเหมือนเดิมเลยนะ การแก้แค้นที่เราเสียชีวิตไปนั้นไม่ได้ต่างอะไรจากฝุ่นผงที่สามารถเช็ดออกได้ด้วยการโบกมือเพียงไม่กี่ครั้ง ใช่ที่เรารอดมาได้และแก้แค้นได้สำเร็จเอาจริงๆเราควรจะมีความสุขแต่ทำไมเราถึงได้รู้สึกว่างเปล่าเยก็ไม่รู้หรือเป็นเพราะความหมกมุ่นที่มีมาตลอดถูกทำให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายมันเลยทำให้อึดอัดยิ่งกว่าความล้มเหลวงั้นเหรอแบบประชนของอริสโตเติลเราได้กล่าวไว้ว่า คุณค่าสูงสุดของชีวิตอยู่ที่ความสามารถในการคิดวิเคราะห์และแยกแยะ แต่บ้าก็จะเทียบกับเจ้าในด้านความสมบูรณ์แบบได้ยังไงกันล่ะแต่พวกเขาจะคิดบ้างไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเขาได้ตื่นขึ้นมาและพบว่ามหากาพย์ที่เขียนโดยมนุษย์อย่างพวกเราไม่มีค่าแม้แต่จะเป็นบทนำในหนังสือของเทพเจ้าเหล่านี้เลยนี่มันน่ากลัวเสียยิ่งกว่าความตายเสียอีก ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผู้กล้าไร้เทียมทานกับราชินีปีศาจขี้มโน อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับที่มีประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say. Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name. Love being a loner, always moving closer. Knew exactly what I wanted to have. Fear of growing older, chip all on my shoulder. Told myself I'm never looking back, and now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you.
I'm sick of feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past. I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that'll never be that fast. Just leave me alone, I'll do it on my own. And I will let them know when the lights shine bright. Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right. And now I'm cold and dissonant. I'm losing my innocence, and you don't know my intent. And now you better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you. Better back down, cause I'm coming for you.